ตอนนี้ก็จะเป็นวางเสา รั้วเป็นระยะ ลาย ตามแดนให้กับ คนงานได้ แบกใกล้ที่สุดครับ
จอดนู้นนะติดป่ะ
ตอนนี้ก็เอาหินวัสดุหิน หินปูนทรายฮะมาเทนะ อ่าเตรียมที่จะเท อ่ากกหลุม อ่าเสารั้วฮะทุกต้นฮะ หินปูนทรายเนาะก็จะเทตรงนี้สองตำแหน่งฮะพื้นที่หกไร่ฮะแปลงนี้อ่าเราก็จะวางตรงนู้นหนึ่งจุดฮะ เนาะเพื่อการเดินอ่าเทเสาหลุมไม่ไกลฮะไม่ไกลเนาะเราก็จะอ่ากองไว้สองที่ให้กับ คนงานได้สะดวกกันในการทำงานเนาะ ก็จะเห็นปูนทราย อ่านี่ฮะ ก็อย่างละสองคิวนะในใช้เนื้อที่ทั้งหมดหก หกไร่ฮะ เป็นจำนวนทั้งหมด สองร้อยต้นฮะ อันนี้ก็จะเป็นทรายนะ อ่าเราจะกองไว้สองที่ฮะ นะเพื่อสะดวก กับคนงาน เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปก็เราก็จะมาดูการผสมปูนแล้วก็เทอ่าลวดหนามตั้งระดับเนาะ ไปครับ ครับตอนนี้ก็จะเป็นการอ่าลงเสาเนาะ เสาหน้าสี่ฮะแปลงนี้เนาะหน้าสี่ความสูงสองเมตรแล้วก็สเปคลวดหนามก็จะแปดชั้นนะเนาะ อ่าแปลงนี้เนาะเดี๋ยวขั้นตอนต่อไป อ่าเราจะ พาไปชมการขุดเจาะแล้วก็ อ่าตั้งเสาระดับเนาะแปลงนี้ก็จะอยู่ประมาณอ่าหกไร่ฮะอ่าสองร้อยต้นเนาะ เสาหน้าสี่ความสูงสองเมตรลวดหนามแปดชั้นเนาะ อ่ะไปครับ ตอนนี้ก็จะเป็นวางเสา รั้วเป็นระยะ ลาย ตามแดนให้กับ อ่า คนงานได้ แบกใกล้ที่สุดครับ
จอดนู้นนะติดป่ะ
ครับตอนนี้ก็จะเป็นการอ่าลงเสาเนาะ เสาหน้าสี่ฮะแปลงนี้เนาะหน้าสี่ความสูงสองเมตรแล้วก็สเปคลวดหนามก็จะแปดชั้นนะเนาะ อ่าแปลงนี้เนาะเดี๋ยวขั้นตอนต่อไป อ่าเราจะ พาไปชมการขุดเจาะแล้วก็ อ่าตั้งเสาระดับเนาะแปลงนี้ก็จะอยู่ประมาณอ่าหกไร่ฮะอ่าสองร้อยต้นเนาะ เสาหน้าสี่ความสูงสองเมตรลวดหนามแปดชั้นเนาะ อ่ะไปครับ ก็คือการตั้งเสาแล้วจับระดับครับ เนาะเพื่อเสาตรง และหัวเสา นะ แล้วก็เทปูนฮะ เทปูนทุกต้นฮะ เพื่อความอ่า ไม่มีปัญหาตอนหน้าฝนเนาะ ถ้าเกิดหน้าฝนเราเราเราไม่เทเนี่ยจะปัญหาเกิดก็คืออาจจะล้มเข้าที่เขาหรือล้ม อ่าเข้าหาที่เราเนาะประมาณนี้ ฮะ
หมดแล้วเหรอ ได้ไหมต้นหนึ่ง ได้ ได้ไหมต้นหนึ่ง แดดกำลังดีนี่เนี่ยฮะ กลางวันไม่เห็นเป็นอย่างนี้วะ
ครับตอนนี้ก็ อ่าเราได้ดึงลวดหนามเสร็จสิ้นหมดแล้วเนาะก็จะประมาณนี้ฮะลวดหนามอันนี้ก็จะอยู่แค่ อ่าเจ็ดชั้นฮะจะมีรูเจ็ดชั้น บางพื้นที่ก็จะแปดชั้นเนาะบางพื้นที่ก็จะมีรูลวดหนาม แปดชั้นนะ เราก็จะ อ่าติดตั้งรอบหมดแล้วฮะ อ่าเดี๋ยวแพนไปดูฮะ ติดตั้ง ลวดหนามเสร็จสิ้นหมดแล้วเนาะอันนี้แปลงนี้ก็อยู่ที่อ่าในที่หกไร่เศษๆฮะหกไร่เศษๆเนาะ อ่าก็ สนใจฮะ รับจ้างล้อมรั้วลวดหนามเนาะรับจ้างล้อมรั้วลวดหนามเนาะก็ติดต่อได้นะฮะศูนย์ เก้า สอง สาม แปด ศูนย์ สี่ ห้า แปด สาม เดี๋ยวไปอัปเดตแปลงต่อไปก็ อีกหลายแปลงฮะเนาะแปลงนี้ก็เสร็จสิ้นสมบูรณ์นะเสาหน้าสี่ อ่าแปลงต่อไปก็จะเป็นเสาหน้าสามเนาะเสาหน้าสี่สูงสองเมตรระหว่างเสานะก็จะห่างกันสองเมตรห้าสิบนะตามสเปคนั้นๆ ตามสเปคนั้นๆโอเคก็ ไม่มีอะไรก็แค่นี้เนาะคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้เนาะก็ถ้าใครสนใจ อาจจะล้อมรั้วลวดหนามเนาะก็ติดต่อห้าศูนย์ เก้า สอง สาม แปด ศูนย์ สี่ ห้า แปด สามครับอีกครั้งเนาะ อ่าศูนย์ เก้า สอง สาม แปด ศูนย์ สี่ ห้า แปด สามครับ